เปิดสถิติ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร รับบอลแรกคนเดียว สามสิบเก้า ลูกเกมกับสหรัฐเนชั่นลีก จากเกมวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศบราซิลเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงไทย ลงสนามเป็นนัดที่สองใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สอง พบกับสหรัฐอเมริกาซึ่งผลการแข่งขันตบสาวไทย พยายามสู้เต็มที่ก่อนแพ้ไป ศูนย์ถึงสาม เซต โดยสาวไทยยังคงสถิติไม่สามารถเอาชนะสาวสหรัฐได้เลยเป็นระยะเวลา สิบสี่ ปีจากการพบกันในรายการระดับนานาชาติของ เอฟ ไอ วี บี เอฟ ไอ วี บี ในที่นี้ จะพามาเปิดสถิติอันยอดเยี่ยมบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรในเกมกับสาวอเมริกา เกมดังกล่าวชัชชุอรโมกศรีทำคะแนนสูงสุดให้กับตบสาวไทย สิบสาม คะแนนและอัชราพรคงยศช่วยอีก สิบ คะแนนโดยสถิติที่น่าสนใจหลังจบเกมกับสหรัฐอเมริกา บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี ทำผลงานยอดเยี่ยมทะยานสู่อันดับหนึ่งในตำแหน่ง Best Receiver Best Receiver รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม จากทั้งหมด สิบหก ชาติในศึกเนชั่นลีก ด้วยสถิติสำเร็จ สี่สิบเอ็ด ผิดพลาด สิบสอง พยายาม หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ หกจุดแปดสาม สำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หากนับสถิติเฉพาะเกมที่พบกับสหรัฐ บุ๋มบิ๋มรับลูกเสิร์ฟไปคนเดียวทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้ง ด้าน พรพันธ์ เกิดปราด ยังรั้งอันดับสอง Best Setter Best Setter เซตยอดเยี่ยมด้วยสถิติ สำเร็จ หนึ่งร้อยสิบเก้า พลาด หก พยายาม สี่ร้อยสิบห้า ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ สิบเก้าจุดแปดสาม สำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ รวม ห้าร้อยสี่สิบ ส่วนอันดับหนึ่งยังเป็นของคิงบรีมือเซตสาวแคนาดาสำเร็จ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อัปเดตตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทยยังรั้งอันดับ สิบ มี เจ็ด คะแนนชนะ สอง แพ้ สี่ ยังคงต้องลุ้นเหนื่อยกับการทำคะแนนติด หนึ่งในแปด เพื่อคว้าตั๋วเข้ารอบสุดท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง นัดต่อไป วอลเลย์บอลหญิงไทยจะพบกับเซอร์เบียในช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที